โยสวัสดีวัยรุ่นสถุนหมาทั้งวัยรุ่น taste ดีและไม่ดีทั้งหลาย วันนี้นะครับพบกับรายการเจริญบอลเฉพาะกิจ วันนี้อ่ะมันเป็นวันเกิดลูกพี่ของเรา เป็นวันเกิดของพี่แหบ ตอนนี้เรานัดเด็กๆไว้หมดแล้ว เราได้ดิวพวกพี่ตั้มไอ้ไนท์ไอ้บิ๊กไอ้ท็อปเควินแล้วก็ ส้มโอ บอกพี่เป้ไว้แล้ววันนี้พี่แหบเขาไปจัดงานวันเกิดที่บ้านพี่เป้
เกิด อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาคืนพี่แหบ
Happy birthday to you เก็บแกที่หาแกเป่าเลย หายเสร็จแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วเอาถ่ายรูปพี่ ถ่ายแล้วมึงจะเกิดแค่ปีละครั้งพอนะพี่มึงจะเกิดแค่ปีละครั้งพอนะพี่
แต่อันดับแรกตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเค้กกันก่อน ไปซื้อเค้กให้เขา ไป พร้อมแล้วก็ไป ตอนนี้ของที่ได้แกล้งมาเนี่ยมีอะไรแล้วบ้างนะ มีวิปครีม
ครีม
มีวิปครีม มีโค้ก
มีกับมีท่อแอร์
มีถาด
กับ มีแป้ง
แล้วเรากำลังจะตามหาเค้กกับไข่
ใช้กับไข่ใช่ต้องบอกว่าพี่แหบเขาเป็นเหมือนพี่ใหญ่ในกลุ่ม ที่น้องๆให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูง
ใช่แต่วันนี้แหละเราจะทำให้น้องๆไม่เคารพ
ตอนจบคลิปเดี๋ยวมารอดูอาการของเจ้าตัวกันว่าเจ้าตัวจะมีปฏิกิริยายังไง
แต่ต้องบอกก่อนว่าจะอย่าให้เขาเมาก่อนนะ
ถ้ามาแล้วเป็นไงนะ
โอ้โหเดี๋ยวล่างสองออกเดี๋ยวไปแกล้งนี่เผลอๆมีเคืองนะคลิปนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะมีเคือง
เออ ถึงบอกไงเดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาหลังจบคลิป
ตอนนี้กำลังให้พี่เป้พี่ตั้มไอ้นี่อยู่
รับหน้า
รับหน้าอยู่
standby อยู่
standby คอยดูลาดราว ยังไม่รู้ตัวเลยว่าจะโดนอะไร
เอ้าแอฟทำอะไรอ่ะ เนี่ยนั่งดูทีวี โหแล้ววันนี้วันอะไรอ่ะ แกมานั่งหงอยอะไรอ่ะ วันอะไรวะ โหวันเกิดแกมานี่มานี่ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์โอ้โหอะไรของแกวะ เอาคุณนึกว่าลืมกันไปหมดแล้ว วันเกิดแกแกไม่มีใครมาวันเกิดแกได้ไงวะ นั่งก่อนนั่งก่อนวันเกิดโอ้โหวันเกิดแกทั้งทีแกนั่งก่อนแกนั่งก่อน
วันนี้แหละจัดหนักสิ้นชื่อโกแหบ มาแล้วครับ item
อีกหนึ่งชิ้น
ใช่ ไข่ไก่อันนี้บอกเลยว่าพี่ตั้ม request โกตั้มเป็นคน request เขาบอกว่าเขาเนี่ยอัดอั้นตันใจมานานแล้วสมัยเรียนน่ะพี่แหบไปจับเขา
อ๋อ พี่
เอาถุงเท้ามัดกับเก้าอี้แล้วก็เอาไข่ลุมปลา
โอ้โห อือหือ
แล้วไหนเนี่ยพี่แหบเนี่ยใจนี่อีก
อ๋อ
ท้าทายกันกับพี่ตั้มเสร็จแล้วก็ไปล้อมรถพี่ตั้มที่ ซอยแฟด
โอ้โห
แล้วก็เอาไข่อะลุมปลารถพี่ตั้ม
โอ้โห ประวัติเยอะ
เพราะนั้นวันนี้พี่ตั้มเลย request มาว่าขอไข่ดิบด้วย
ยอก
เอาคืน
หนำยอกกับหนำบ่ง
ได้
เออ
ไอเขาเรียกอะไรนะการแก้แค้นนะ10 ปีมันไม่สาย
ใช่ใช่ใช่
10 ปีมันไม่สาย ไปหาของชิ้นต่อไปขนมเค้ก
มาเหงาเลย เศร้า คนลืมไง <laughs> โจคนเดียวตอนเนี้ย ตัวคนเดียว
ให้แกเหงาหรอพี่แอฟ
วันนี้กาตบหัวเหรอ
วันเกิดแกผมไม่ปล่อยให้แกเหงาอยู่แล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก็บแกที่ถังแกเป่าเลย หายไปแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเอาถ่ายรูปพี่อันนี้แหมวันเกิดแกทั้งที อะไรพี่
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ยพวกเรามา ไอ้วันเดียวพี่
อย่าเอาลงที่ผมนี่ อย่าเอาลงที่ผมนี่
เย้เย้เย้
ไปล้างเลย
เออมา ทุกคนมา
กูเตรียมใจอยู่แล้ว
เออ
ไม่แต่พี่บิ๊กเปิดน้ำไม่ไปออกกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งกล้าไม่จริงเนี่ย ใช่ พี่เก่งล้างหน้า
ตัวมานี่กัน มานี่กัน มาล้างมือแล้วให้พี่แหบมาล้างให้
มันเกิดแกเกิดแค่ปีละครั้งพอนะพี่แหบมึงแกเกิดแค่ปีละครั้งพอนะพี่แหบแกเกิดแค่ปีละครั้งพอนะ
ทำไมวะ
โอ้โหเลอะเทอะหมดเลยที่ ตายเลย
มึงเลอะเหรอ
ผมเนี่ยเลอะ เลอะเทอะหมดทีหลังก็จะอย่างนี้ดิ เอ้าเออมาล้างมือก่อน
มึงมาล้างกันเร็วๆไอ้เหี้ยเลิกกันแล้วเนี่ยพวกมึงอะเร็ว
ไประแวงนะระแวงนะ ไม่ได้เปื้อนต้องล้างมั้ยเนี่ย
ล้าง
ล้าง
ไปเร็ว
เร็วๆไอ้เหี้ยใส่ยี่สิบหายมึงเลอะรีบมาล้างเร็ว
เร็ว
หาย
มันดิเร็วจะไงท้องเรื่องเมื่อกี้เนี้ย
ระแวงกันซะเยอะไปแล้วไปติดระแวงกันซะแล้ว ไอ้ไม้ไปไอ้ไม้ไปล้างมือ
มึงสู้พวกไอ้เนี่ยไม่ได้วะมึงกลัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั้นหนาปั๊บเลยสัส พูดปิดคลิปหน่อย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยดิ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เจริญบอลด้วยนะครับอย่าลืมอวยพรวันเกิดผมด้วยนะครับ <laughs>